สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกจ้า มื้อนี้ฝนตกรินพรำๆค่ะ ฝนตกรินพรำๆ ยายบ่ได้ออกไปไสก็สิถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งชีวิตวิถีชีวิตชาวบ้านชนบทเนาะ ต่างจังหวัดภาคอีสาน ฝนตก ฝนตกค่ะนี่ ฝนตกพรำๆ ไปไสบ่ได้ค่ะ ฝนตก ชีวิตของยายก็อยู่แบบพอเพียงค่ะ อยู่แบบพอเพียง เป็นหนี้เป็นสิน เฮาก็ต้องอยู่แบบพอเพียง ประหยัด หาเงินใช้หนี้ใช้สินเพิ่นเขาเจ้า ค่อยปลดปล่อยไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย มันก็สิเบิดเอง หายใจไว้ จั่งว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินก็หายใจไว้เด้อจ้าเด้อ เฮาหายใจไว้แล้วเฮาก็สิเบิดหนี้เบิดสินเอง ยายปลูกทุกอย่างค่ะที่กินได้ ปลูกทุกอย่างที่มีประโยชน์ ที่มีปลูก ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถึงกินบ่ได้เฮาก็ปลูก ยายมาอยู่บ้าน แต่กี้ยายอยู่แบงคอก อยู่กรุงเทพฯค่ะ อยู่กรุงเทพฯยายก็ทำงานส่งลูกเรียน บัดนี้ลูกเรียนจบแล้วยายก็มาบ้าน มาบ้านยายก็มาปลูกมะละกอ ปลูกมะม่วง มาอยู่ได้ 2 ปีนี่ค่ะ ปลูกมะละกอ ปลูกมะม่วง ผลออกมาน่าชื่นใจค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ากับชีวิตที่เฮามาอยู่บ้านนอก คิดอยู่กรุงเทพฯ คิดเกษียณงานนี่สิมาอยู่บ้าน สิมาอยู่บ้าน สิมาปลูกต้นไม้ต้นไร ปลูกผัก เดี๋ยวนี้มันปลูกผักบ่ได้ค่ะ ปลูกแล้วเปื่อยเบิด ฝนมา ฝนมาหลาย ฝนมาแฮง ฝนมาก เมื่อปีนี้ฝนหลาย แล้วก็ปลูกละกอ ละกอก็ตกละโลกเลยค่ะ ละกอตกละโลก อันนี้ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเนาะพี่น้อง เลี้ยงปลาไว้กินค่ะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบไว้กินค่ะ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำ บ่กล้าเอาลงใส่ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบไว้กินพี่น้อง บักฮุ่งกะปลูก บักฮุ่งกะปลูกกะเตี้ยกะดก มันสิมีบักฮุ่งเตี้ยอีกเพียงช่วงสะโพกนี่ก็เป็นลูกเป็นหน่วยแล้วค่ะ เนี่ยเฮากำลังบริบาลมันไว้นี่ บริบาลบักฮุ่งเตี้ย บักเขียบหนัง บักเขียบหนังสกลค่ะ เขียบหนังสกล บักฮุ่งเตี้ย บักฮุ่งเตี้ยยาวเลยค่ะ พันธุ์ยาว พันธุ์กรอบ หวาน หวานดีค่ะ อันนี้บักเขียบหนังลูกใหญ่ค่ะ นวลหลายเม็ดหน่อยค่ะ มันเป็นน้อยหนาน้อยโหนงนี่ค่ะบ่แม่นน้อยโหนงน้อยหนาบักเขียบหนังสกลค่ะ บักเขียบหนังแม่ดาสกล ที่เพิ่นมีคลิปมีคนไปถ่ายคลิปเพิ่นนี่ได้แนวมันมา ของแม่ดาสกลค่ะ ของแม่ดาสกลภูพาน อันนี้ก็คือบักละกอเตี้ยมันเป็นนี่ปีที่สองค่ะ ปีที่สอง นี่ ละกอเตี้ยค่ะ ดกค่ะดก โอ้ตะกี้เป็นตั้งแต่ดินขึ้นมาเลยค่ะ ละกอเตี้ย เป็นแต่ดินขึ้นมาเลยยายปลูกทุกอย่างนะคะยายมักปลูกข่าตะไคร้ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ยายก็เป็นป่า น้อยนาบักเขียบ อันนี้ก็ป่าบักเขียบป่าบักกอฝนตกหลายก็ตกกะโลกค่ะมันปลูกบ่ค่อยได้มันฝนตกปีที่แล้วฝนบ่ดีมันงาม แล้วก็ปลูกหญ้าให้งัวเฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ปลูกหญ้าให้งัวปลูกผักไส้ปลูกมะระค่ะ ยายมีของกินเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของภาคอีสานนี่ยายมักปลูกยายปลูกแทบทุกอย่างค่ะ เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองค่ะ อันนี้คือหญ้าเฮาไว้กันหน้าดินค่ะเพราะว่าฝนตกแห้งมันสิสะหน้าดินน้ำสิไหลเอาดินออกไปมันสิเป็นคลองเฮาก็เลยปล่อยหญ้าตัวนี้ไว้ถ้ายาวจักหน่อยนี่เฮาก็สิตัดแล้วถ้าหน้าร้อนเฮาสิเอาออกเอาเหงาเอาหยังออกแล้วก็เอาไปใส่ เอาไว้ถ้าใส่เหงาไม้ ยายสิเฮ็ดไอ้ปุ๋ยหมัก เฮ็ดปุ๋ยหมัก อันนี้ป่าดอกกระเจียวค่ะ อยากดอกกระเจียวหน้าดอกกระเจียวก็ได้กินค่ะนี่หน้านี้ก็ได้กินถ้าอยากก็ยายบ่กินยายบ่มัก ยายปลูกไว้ซื่อ เป็นป่าเลยค่ะดอกกระเจียวปลูกบ่กี่ต้นเลยค่ะมันแพร่ เม็ดมันโลนต้นเต็มมันก็ขึ้นเต็ม ขึ้นนำกอนำหยัง นี่ค่ะ มันข้าวก่ำ เนี่ยมันข้าวก่ำยายก็ปลูกค่ะ มันข้าวก่ำเป็นหัวละนี่ยายตัดใบมันออกบ่อยากให้มันขึ้นต้นบ่อยากให้มันบ่มีหม่องสิไปยานาง ยายปลูก พวกยานาง พวก ผักชะอมยายปลูกรอบเลยค่ะ ยายปลูกรอบเลยต้นบักม่วง บักม่วงนี่ได้กิน2 ปีแล้วค่ะ บักม่วงยายปลูกหลายอยู่ด้านทางนั้นยายก็ปลูก ด้านทางปุ่นยายปลูกบักม่วง3 ต้น 4 ต้น ทางนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทางนี้ประมาณ10 ต้นต้นกล้วยยายก็ปลูกต้นกล้วยยายงามแฮง กินหญ้ากินหญ้ากินหญ้ามีงัวน้อยตัวเดียวค่ะ มันก็กำลังสิพอทับล่ะหาบ่ทันทับมัน ให้มันขึ้นจักสามเที่ยมันถึงทับ อันนี้ก็ ละกอ กล้วย กล้วยหอมทองกล้วย อันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าค่ะมีเก้าหวี กล้วยน้ำว้าเคี่ยนี่เก้าหวี อันนี้กล้วยหอมทองกล้วยหอมทองนี่เพิ่งปลูก มันบ่ค่อยงามแต่ว่าออกหน่อหลายหลายค่ะ เนี่ย ผู้ลางคนปลูกบ่ติดเด้อค่ะยายปลูกออกหน่อทีละ สี่หน่อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็เชี่ยพุ่น พี่น้อง มักมีอันนี้มีเพชรราชาค่ะ อันนี้บักมีเพชรราชา ชะอมก็หลายค่ะชะอม ชะอมยายปลูกข้างกำแพง ข่าก็หลายข่านี่หลายแฮงข่า หม้องใดว่างบ่ได้ยายปลูกเบิด ยายมักปลูก อันนี้บ่อกบค่ะ อันนี้ละกอฮอลแลนด์ อันนั้นบ่อกบผมบ่อกบบักฮุ่งก็ปลูกในบ่อกบดกคักพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินยาย เดี๋ยวแจกพี่แจกน้องก็ขายแจกบ้างขายบ้างยามเราบ่มีเงินเราก็ขาย ขายทั้งพี่ทั้งน้องอะล่ะทั้งให้กินฟรีแหน่แจกแหน่ เราบ่มีเงินเนาะ ก็จั่งว่าล่ะ พี่น้องเพิ่นก็ยัดให้บ่เอาเพิ่นก็ยัดให้เพิ่นว่าบ่มีเงิน เพิ่นเห็นยายบ่มีเงินเพิ่นก็เอาให้ เอาเงินให้ กินหญ้ากินหญ้า กินหญ้าดีๆ หุ่ง เห็นแต่นำงานี่อันเด็ดเด็ดอยู่ตรงนี้ไปตำ มื้อนี้ก็เอาไปลูกหนึ่งเอาไปแล้วหลาย ทั้งขายทั้งแจก ยายมักปลูกมักเฮ็ด หอยเชอรี่ยายก็ปลูก อันนี้กำลังบริบาลหอม หอมหอมเลย อันนี้ บักฮุ่งเตี้ย นี่แม่พี่น้อง เอ้ย เจ้าของก็ปลูกบ่กินเท่าใดดอก หักมักปลูก ดอกไม้ดอกไหลนี่ก็ปลูก บักพอกบักพริก ปลูกบ่หลายดอกค่ะปลูกแค่ละพอได้กิน ปลูกพอได้กินพอได้นี่พอบ่ได้ ซื้อเขาเจ้ากิน ซื้อก็ซื้อนิดหน่อย เบิ่งปลา ปลามันถืกฝนพี่น้อง ปลาถืกฝน แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องรอชมคลิปใหม่เด้อค่ะรอชมคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ ยายก็ขอให้ พี่น้องสุผู้สุคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาสุขภาพหน้าฝนยุงหลอกยุงลายไข้เลือดออก ก็ให้ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยให้มีเงินมีทองให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า